นี่ประเทศ
อ๋อนี่ประเทศอะไรคะ
ผมอยู่นอร์เวย์
อ๋อเป็นคน
เป็นคนไทยใช่ไหม
เป็นคนคนลาว
คนลาว
คนลาว
ใช่
เอาคือ
เอาคือแต่แถวแถว
ไอ้
ไอ้
เอาแล้วหนูจะทำ
แล้วหนูจะทำยังไงในเสียงสะท้อนอ่ะ
ตาฮักกะฮักตัวเอ้ย
โอ้ตื่นเลย
โอ้ตื่นเลย
สาว
โอเค
สาวสาวช่อง
อ่า
อ่านั้น
ชื่ออย่าง
ชื่ออย่าง
น้องชื่อหำแร่หำใหญ่
ชื่ออย่าง
ชื่ออย่างก่อน
หำแร่หำใหญ่เอาอีหลี
Hello What's your
What's your name?
name
My name ฮัมเละ ฮัมใหญ่
คนชื่อหนูด้วย
ด้วย
โอ้ย
โอ้ยโคตรเกรียนเลยอะ
อายุเท่าไหร่กัน
อายุเท่าไหร่กันอ่ะ
เอาอายุ
เอาอายุ
สาวปี
สาปี
สาวปี
สาวปี
ยี่สิบปี
อ๋อ
เป็นน้อง
เป็นน้องเป็นน้อง
เอ้ยอายุจักปี
ต้องรถตู้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ตะกี้ไปส่องมาคนชอบภาษาภาษาลาวทุกคน
ไหม
ไหม
หืม
เอาแล้วแล้วหนูจะ
เอา แล้วหนูจะทำยังไงให้เสียงหนูไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เสียง
ผมต้องไปไลฟ์ใหม่ดิพี่ เสียงผมสะท้อน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฮะอ๋อครับ พี่ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Do you have
Do you have Instagram สีค่ะแม่คำใหญ่
ครับ
จุบมั่ว
หนูพูดหนูพูดออกสื่อได้ปะเนี่ย